เรื่องเด็กเลี้ยงแกะเชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ
บอกตามตรงว่ารู้จักเกือบทุกคนอ่ะ คนตรงกลางไม่รู้ คนที่แสดงเป็นชาวบ้านไม่รู้จัก อีกสี่คนน่ะรู้จัก คนเล่าเนี่ยแหละโชคดีสุดแล้ว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกเช้าเด็กเลี้ยงแกะจะต้องคอยเฝ้าฝูงแกะออกไปหากินที่เนินเขาชายป่าทุกวัน จากนั้นก็ต้องนั่งเฝ้าแกะขณะกินอาหาร และป้องกันอันตรายจากหมาป่าเป็นอย่างนี้ทุกวัน จนเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับความซ้ำซากจำเจ วันนี้ก็เช่นเคย ขณะเฝ้าแกะอยู่นั้น เขาก็พลันนึกอะไรขึ้นมาได้ แล้วก็นั่งอมยิ้มขำอยู่คนเดียวท่ามกลางแกะ จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปยังหมู่บ้าน พร้อมตะโกนบอกชาวบ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีหมาป่าเข้ามากำลังจะกินแกะของข้า เมื่อชาวบ้านได้ยินอย่างนั้น ต่างคว้าอาวุธและรีบวิ่งไปยังเนินเขาจนเหนื่อยหอบ ด้วยความกลัวว่าหมาป่าจะกินแกะไปจนหมด แต่พอไปถึง ก็ไม่พบหมาป่าแม้แต่ตัวเดียว ชาวบ้านถามขึ้นว่า ไหนล่ะหมาป่าที่เจ้าว่าน่ะ เด็กเลี้ยงแกะแอบหัวเราะในใจแล้วตอบว่า เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นี่นา พวกท่านคงมาช้าไป สงสัยว่ามันคงจะวิ่งหนีไปแล้วแหละ ชาวบ้านได้แต่ยืนงง เด็กเลี้ยงแกะสะกดกลั้นไม่ไหวจึงหัวเราะออกมาดังๆ ทำให้ชาวบ้านรู้ว่าพวกตนนั้นถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกเสียแล้ว ชาวบ้านต่างโมโหที่โดนเด็กเลี้ยงแกะหลอกทำให้เสียเวลาทำงานของตน จากนั้นจึงพากันกลับ เด็กเลี้ยงแกะได้แต่ยืนขำกับความโง่ของชาวบ้านที่หลงเชื่อตน ซึ่งเป็นเพียงแค่เด็กเท่านั้น หลังจากนั้นมายังหลอกชาวบ้านซ้ำอีก สองถึงสาม ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะเฝ้าแกะอยู่เช่นเคยนั้น จู่ๆ ก็มีหมาป่าวิ่งออกมาไล่จับแกะกินเข้าจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะได้แต่วิ่งกลับไปยังหมู่บ้าน และตะโกนบอกความจริงแก่ชาวบ้าน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย มีหมาป่าเข้ามาจะกินแกะของข้าแล้วจริงๆ แต่ไม่ว่าเขาจะตะโกนจนเสียงแหบแห้งเพียงใด คราวนี้ก็ไม่มีใครเชื่อใจเขาสักคน ทำเหมือนเขาเป็นอากาศด้วยความกลัวว่าจะโดนหลอกอีก เด็กเลี้ยงแกะไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เดินกลับไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆซากแกะของตน คติสอนใจจากนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มักหรือชอบพูดโก้ปดโม้เท็จ ถือคาพูดจริงคาใด ก็ยากที่จะมีใครเชื่อสักคน ขอบคุณค่ะ